6 5
เอา งวดวันที่
เอาเลยเนาะ
1 มิถุนา
1 มิถุนายน
1 มิถุนายน 2565
2565เนาะ
ครับ
พ่อแก่นเนาะเอาสวัสดีครับพ่อแก่นครับสวัสดีคร
แม่นเอาหวัดดีหวัดดี
สวัสดีคัรับ
บ
สาธุ
ผม
สวัสดีครับผม
หวัดดีเอาหวัดดี
บัดนี้ก็มาตามต่อตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายพ่อแก่นแล้วไปนี่
แม่นแม่นแสดงว่าสิมีการฝันย่ำอยู่
เรายังม้วนฝันเดี๋ยวนี้ก็ได้ฝันว่างสัน
อืม
ยังไม่ได้
ปกติเราฝันเราฟันเห็นแล้ว
นี่ครับ เด่นสี่และเด่นห้า วันนี้เด่นสี่กับเด่นห้า มักแลนมักเมยวิ่งไปเลยสี่นี่มันใจที่สุดงวดนี้
ล่างข้างบนพอ
ตัวนี้บ่
ครับ
มันใจล่างดิ
มันใจล่างซีล่างนะพอเนาะ
แม่นสี่ล่างแต่หานี่ขันเพิ่นมากอดข้อกันมาจะเป็นสี่หางวดนี้อาจจะเป็นไปได้เด้องวดนี้เด้อสี่กับหานี่เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็มักคือกันหานี่เป็นตัวเด่นคือกัน
ครับ
เป็นเท่าเป็นพระเอกนางเอกพระเอกนางเอกเป็นตัวเท่าตัวนาง
ครับผม
ถ้ามักเลียเมยมักแลนเนี่ยเอาไปเลยนี่มันใจสี่มันใจห้าสองตัวนี่แหละ วิ่ง เด่นใส่เล่นใส่ล่าง
บานนี้จับคู่บ่บานนี้พ่อ
ไว้ จับคู่ให้เด้อ
ครับผม โอ้งวดบางหนึ่งก็คือคักปวดไว้เนาะ
เอา จับคู่ให้
งวดบางหนึ่งวะ
ได้เต็มๆเลย
จับคู่ให้
06แหม FC จักถือกน้ำบ่ถือกน้ำแต่ว่าถามว่า เป็นไดเนาะเพิ่นให้ค่าน้ำมงน้ำหมึกปากกาบ่เนาะคือมิดๆอยู่เนาะว่าซั่น พ่อเขียนว่าก็ได้แต่ว่าก็ จักสิว่าจังไดเนาะ
จับคู่ให้
คือชุด4ก็มีหาคู่ชุด5ก็มีหาคู่คือกันบ่งวดนี้
งวดนี้สุดหาจะมีสี่คู่
ว่า เอ้า
เพราะว่ามันสิซ้ำกัน
โอ้ประหยั
ถ้าบ่เอาซ้ำกันแม่นถ้าบ่เอาซ้ำกันมันจะมี
ดต้นทุนลง
สี่คู่
ครับ
ครับ
ตัวติดสี่นี่จะมีหาคู่เพราะว่าเอาตัวนี้ลงมาใส่เป็นตัวนี้แล้วเด้
ครับผม
เนี่ยคู่นี่คู่เท้าคู่นั่งลงมาติดตัวนี้แล้ว
ครับ
บาทตัวนี้กันมาเอาอีกมันก็คือเป็นตัวเดียวกันก็เลยบ่เอา
โอ
ครับ
ให้ซื้อตัวนี้
้นี่เด้มันจับคู่กันแล้วเนาะ4กับ5เนาะ
เอาจับคู่ให้แล้วบาทนี้คู่ถ้าบ่มาสี่หาเพิ่นสิมาคู่กับตัวใดจับคู่ใส่ให้
ครับ
จับคู่ใส่ให้ ตัวสี่หาเอา นั่น
นั่น
เอา
นะ
ตัวสี่หานี่คือให้เป็นตัวเด่นแล้วแต่ว่าเอาให้อีกนี่
เอาให้อีก
เอาให้อีกแล้วก็
คันตัดออกรถก็ว่าเป็นหยัง
แม่นตัดเอาบ่ไปหยังเพราะว่าให้ไปแล้วเด้อนี่เด้อสิตัดตัวนี้ออกก็บ่ไปหยังให้มัน
ครับผมมันมี 4กับ 5 มีโอกาสมานำกันคันที่มานำกันเป็น4
แม่น
5
มากันไปสี่หา
ครับ
ต้องจับตามองดีๆเพราะว่าทางพ่อเซียนแก่นนี่3 งวดติดแล้ว
สามเมื่อสี่เหรอพ่อ
สามงวด มันบ่แม่นตั้งแต่19เด้
มา
19ก็เข้าบนเนาะ
อืมครับ
ว่าให้เป็นล่างแต่มันเข้าบน
ครับ
อืม
ต่อมาก็เป็นตัว42เนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มาวิ่งเก้าล่างเนาะ
ครับ
วิ่งเก้าล่าง
ครับ
แต่ข้างบนเข้า42
ครับแล้วก็มา06
ก็มา 06สามงวดติดแล้วงวดนี้เป็นงวด4เนาะ
ครับ3 งวดติด ครับ
งวดนี้งวดที่สี่เอา
เอางวดที่ 4
มาลุ้นงวดที่สี่ต่อไป
งวดที่ 4ตัว แล้วก็ เอามันจะมีอยู่เก้าคู่
เก้าคู่งวดนี้เนาะ
เก้าคู่นี่คือเอาตัวนี้ลงมาได้เลยเป็นเก้าคู่
ครับผมแต่ก็ท่านจะเป็นแปด
คันมาสั่นจะมีค่ะด้านละสี่
อื
ด้านละสี่คู่จังสี่
ม
อ๋อครับผม
เอาตัวนี้ลงมาจับให้มันเลยเป็นห้าตัว
ครับผม
ครับ
เอาถ้าหากว่าจะตัดออกก็ได้คือเอาตัวนี้ไปเป็นคู่กันโลดนี่
อืม
ที่วงไว้ให้เป็นตัวเด่น
ครับ
ครับ
เอาบัดนี้ ขั้นให้จับให้ก็คือจับตัวเด่นนั่นแหละ
ครับ
ครับผม
ตัวแรกเด้อ เอาตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นออกมาจากนี่เอาวงให้ตัวนี้แหละ
เอาปากกาน้ำเงินวงเนี่ยพ่อมันจังสิเด่น
ตัว มันจะค่อย จุดกันให้เตี้ย
มันค่อยตัดกัน
ครับ
ค่อยเบิ่งไง
4 5นี่ก็เลขห้าเด้อตัวที่เฮ็ดผิดเด้อ
สี่หาครับ
ครับ
4 5
เอาปากกาน้ำเงินเขียนเลขหาทับเนี่ยพอ
เลขห้าเนาะ
อืม
โอ้ชัดเจนเลยบัด
อืมครับแล้วบัด
แบบนี้
ตัวแก้ไขคือสี่หาได้อครับ
4 5เด้อเพราะว่าเขียน ตัวที่สองให้40
ตัวที่สองให้40
ตัวที่สองให้ 40เอาให้สองตัว
นั่น
ให้สองตัวแต่ตัวนี้ก็ มาได้คือกันได้นี่เพราะว่า
ตัวสี่หนึ่งมีโอกาสด้วยกัน
ศูนย์นี่ก็มาดูแล้วนี่นะ
ครับ
ตัว41นี่ก็ชอบคือกันแต่ว่ามันชอบบ่ได้ย้อนว่าตัวนี้เป็นคู่เอกมาแล้ว
ครับ
เลยเอาตัวนี้ไว้แล้วครับตัวนี้ต่อ
ครับผม
แม่นแถวนี้ก็ต้องเอา ตัวนี้15 เลขมันจะติด1ติด0
15
1วันนี้
ครับ
ครับ
เอา
อืม
ถ้าหากว่าเพิ่นมานํกันนี่คันเพิ่นบ่ติด1นี่คือเพิ่นมา4 5เม็ดเดียว
ครับ
อืม
แต่ว่าคันเพิ่น มาติด1ติด0งวดนี้ก็เลยเฮ็ดว่า มันมาได้คือระวังมาได้ระวัง1กับ0นี่
ครับ
มันมาได้
อืม
มันมีโอกาสจะมามากๆ
ครับ
แต่ว่าทีมซีบ่ได้แท้ๆงวดนี้ มันใจแถวซีนี่หลายกว่าแถวนี้เด้อ
อืม โอ้มั่นใจทั้งฟังซีอีกหลายกว่า
แม่นทั้งฝั่งซี
มั่นใจไปที่สี่หลายก็
ไปที่ซีหลายกว่างวดนี้
ครับ
ลองหันกับมันใจไปทั้ง6หลาย
ครับ
มันก็มาออก06ให้เนาะ
ครับ
ครับผม
บาดนี้มามั่นใจซี เอา
มันสิออกอีหยังบัดสิออก 40 หรือ
นี่ มันจะออกตัวใด มัน
41
จะมีอยู่นี่แหละมันจะมีแค่1 2 3 4 5มี5คู่
ครับผม
เอา
พ่อเขียนเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
เน้น
เขียน
นี่
ล่างไว้
เบอร์เนี่ยพ่อเขียนเบอร์เนี่ยนั่นผมเกือบลืม
เขียนเบอร์ไว้นี่
เบอร์ไหนล่ะ
เขียนเบอร์ใหญ่ๆเบอร์
เบอร์โทรศัพท์นะ
โอ้เบอร์โทรศัพท์เนาะ
โทรพ่อนั่นแหละ
ครับ
ลางคนบ่ฮู้เบอร์โทรเขาเจ้าได้โชคได้ชัยนำคาเทียเขาเจ้าอยากโอนค่า
ว่ามัน มันมีสองเบอร์เนาะเอา
หมึกค่าปากกา
เขียน
ทั้งสอง
ให้
สองเบอร์เลยพ่อ
เบอร์ 0เอาสองเบอร์0
เขียนใหญ่ๆโลดนั่นน่ะ
6 5 6 1 7 2 7 8 5แล้วเบอร์ที่สอง
ครับผม
เนี่ย
เบอร์ที่สอง0 6 4 8 3 5 1 8 3 5 8 3 5 7 8 5 7
โอ้ เอา
เอานี่เด้อ
เลขไอ้สองตัวทั้งท้ายนี่เป็น785อันนึงเป็น5ไอ้857ตัวนี้
แมน
เนาะ
7857 แน่เลขท้าย
แล้วเลขเด่นงวดนี้ก็มามีหาพร้อมนี้
แมน แมนมีหา
มี 58พร้อมนี้
มีหลักหามี 85 75เด้อ
แน่นอน
นี่
มี85แล้วก็มี57อันนี้ก็85เด้อกับ 57เอา
ครับ ครับ นั่นเห็นบ่7585นี่เห็นบ่แถวนี้โอ้ยมาออกนี่ก็ห้องโห่โทษสังกาบัน
งาน ซื้อให้เบิดซื้อให้เบิดทุกแถวนี่แหละเพราะว่ามันบ่หลายคู่ดอกคือจับให้แล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
จับเป็นหลักหน่วยหลักสิบไปให้แล้ว
ครับ
มันบ่หลายตัว
ครับ
เอาเขียน
พ่อแกนว่าซั่น ครับผมแกนพ่อแกน ไว้ FC กับพิจหน้าเด้อครับอันนี้ก็โทษถามมาโลดครับผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจก็ได้
เอา คำนี้ก็คือสิได้เนาะ
ครับผมครับ
ครับผมครับเอาว่างมาเก้าแล้วพ่อผมตั้งกล้องไว้พอดีแล้วเด้
ครับ ว่างไว้นี่แหละพ่อ
เอาบัน บ่
เห็นบ่
ส่วนด้านล่างก็คือเบอร์โทรของคุณพ่อ
ครับเบอร์โทร
แม่น
ตัวเลขสีน้ำเงินคือเบอร์โทรของคุณพ่อ
ครับผมโตเดี๋ยวบัดนี้สิสรุปเดี๋ยวบัดนี้เนาะ
ครับ
สิสรุปอ่ะ
แม่น
บัดนี้ก็เป็น พ่อแกนนะครับเลขพ่อแกนงวดวันที่1 มิถุนายน 2565เพิ่นให้วิ่งมาครับผู้มักไงผู้มักบู้วันต่อไป วิ่งไปเลย4 กับ 5เพิ่นวางสั้น ส่วนจับคู่ก็จะมีจับคู่4แล้วก็จับคู่5จับคู่4ได้แก่48 47 45 41 40ซึ่งเน้นไปที่45กับ40
ดูวงตัวนี้
ครับ
เนาะ
เอา
ครับ
ในส่วน
อันลืมวงตัวนี้ให้น้ำเด้อ
ครับว่องอีกบ่พอ
เอา วงตัวนี้เพราะว่าด้านละสองตัว ให้มัน
ครับผม
เอาบัดนี้ก็เบิ่งทั้งหานี่ก็
เอา ทั้งหา
จับคู่ให้ก็คือ85 75 15 05นะครับเน้นไปที่15กับ 05ผู้มักเมียก็วิ่งหา
ครับ ครับ
วิ่งหาวิ่งหาวิ่งสี่
วันต่อไปแต่ว่าบัดนี้ สำคัญนี่มาตรงกับเลขโทรพอดีที่งวดนี่
ครับ
งวดนี้เพิ่นปล่อยเลขตรงกับเลขโทร
ครับ
บ่แม่นตรงเบอร์เดียวตรง2เบอร์พร้อม
ครับ
ครับผม
ก็คือเลขท้ายที่ลงเนี่ยก็คือ
ครับ
แมน
785เนาะ
แมน
เบอร์แรกนี่เบอร์ที่ 2ก็คือ
แมน 8 5 7มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
857แน่ มันเป็นเลขตัวเดียวกันโอ้สวยงามสวยงาม งวดนี้ก็พินิจพิจารณาเบิ่ง
แต่ พ่อเซียนแก่นสิมั่นใจแถวซีหลายกว่าแถวห้า
แมนแมน
นั่นเห็นบ่ลืมตลอดลืมอธิบายพอเซียนแก่นนี่มันใจฟังทั้ง4หลายก็ฟังทั้ง
ครับ
แมน
5สำหรับเลข4กับ5นี่เนาะ
ครับ
แมน
เลข
แต่กระทิมบ่ได้ทิมบ่ได้ต้องซื้อวัตถุตัวอยู่ที่เฮ็ดไปนี่
ทิมบ่ได้ ครับผม
คือจัดให้เป็นหลักหน่วยหลักสิบแล้วจะบ่ได้นั่นยาก
ครับผม
เอาซื้อให้เบิด
กำหนดบนล่างบ่พอ
นี่แหละกำหนดก็คือมั่นใจไปทั้งล่างนี่แหละ
โอ
เลขนี่เพ้ราะว่ามันชอบจะเข้าล่างหลายกว่าบน
ครับผม เลขพ่อเซียนแก่นกับสีเขากับคือสีเขาล่างหลายก็บนวันต่อไปเนาะ
มั่นใจไปทั้งล่าง แม่น
เอาจังซั่นละก็ฝาก FC ไว้นะครับไว้พี่น้องสำหรับเลขพ่อเซียนแก่นงวดวันที่1มิถุนายน2565 ชอบกระจัดคัดกระพาน
ครับ ครับ
เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล
ครับ
เนาะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนนะครับเอากระล่องเบิ่งกระเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยกับพ่อแก่น
ครับ แม่นครับ
ซึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่
ครับ
ครับ
4หลังจาก3งวดติดมาไม่เคยพลาด
ครับ ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
ครับ
ยิ่งเลขวิ่งนี่ เขาโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาตลอด
แม่น
แต่ว่างวดที่ฮอดนี่ที่เป็นงวดหลุดหรือว่าสิเข่าต่ออันนี้เขาก็มาลุ้นกันใน
แม่น
ครับค่อยจะรุ่นไป
วันที่ 1มิถุนายนนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
อ้าว
มีหยังว่าวะบุญนำโชค
บอว่าสิถามคุณพ่อว่าเคยเฮ็ดเลขเนี่ยถูกติดต่อกันจักงวด
สถิติเฮ็ดไว้
ถ้าที่ตีเคยเฮ็ดไว้นี่ ถ้าบางเที่ยก็จะเข้าถึง6งวด
6งวด
หกงวดนั่น
จะหลุดออกไป จะหลุดออกไปแล้วก็หลุดออกไปแล้วก็จะมาเข้าใหม่
ครับ
รุดนี่สิรุดเท่าไรจักงวดบัน
หลุดนี่
บ่เกิน
บ่เกิน2งวด
โอ้บ่เกิน2งวดอ้าว
บ่เกิน2งวดกลับเข้ามาอีก
นี่ก็ถือว่ามีลุ้นเนาะ
ครับ
แม่น